ค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอเช่นเคยนะคะ จากโชว์รูม Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการรถมือสองคุณภาพดีค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะเอมีวิธีการแนะนำนะคะ การเปิดปิดฝากระโปรงท้ายของรถ CR-V นะคะ Gen 5 นะคะ ก็คือโฉมด้านหลังนี้นะคะ มาให้ลูกค้าชมกันนะคะ 4 วิธีนะคะในการเปิดปิดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะในการเปิดนะคะก็คือวิธีที่1นะคะก็เปิดที่หน้าปุ่มนะคะหน้าคอนโซลนะคะจะอยู่หน้าคอนโซลด้านหน้านะคะใต้ตรงปุ่มสตาร์ทนะคะก็คือจะเป็นปุ่มนี้นะคะลูกค้าสามารถกดนะคะแล้วก็ฝาท้ายก็จะเปิดได้เลยนะคะกดแช่ แบบนี้ค่ะ แล้ววิธีการปิดก็เช่นเดียวกันนะคะก็คือกดปุ่มเดิมนะคะฝาท้ายก็จะปิดนะคะ วิธีที่2นะคะกดเปิดปิดได้จากกุญแจรีโมทนะคะก็จะมีปุ่มด้านล่างสุดนะคะก็ลูกค้ากดแช่ได้เลยนะคะ ประตูด้านหลังนะคะก็จะปิดแบบนี้นะคะวิธีการเปิดเช่นเดียวกันนะคะกดปุ่มเดิมค่ะ ค่ะขั้นตอนที่3นะคะวิธีที่3ก็คือจะมีปุ่มนะคะใต้ตัว H นะคะก็จะมีปุ่มด้านล่างนี้ลูกค้าเปิดเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการปิดนะคะก็จะมีปุ่มกดตรงนี้นะคะลูกค้ากดได้เลยค่ะ ประตูไฟฟ้าก็จะปิดอัตโนมัตินะคะ ค่ะวิธีที่4นะคะก็คือเราสามารถใช้โหมด Hand Free ได้เลยโหมด Hand Free นะคะโหมดนี้ก็คือเหมาะสำหรับ ลูกค้าที่ใช้มือถือของอยู่นะคะก็คือเราสามารถใช้เท้านะคะ สอดเข้าไปที่ด้านล่างนะคะประตูก็จะเปิดให้อัตโนมัติแบบนี้ได้เลยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะวิธีปิดนะคะก็สามารถใช้เท้านะคะสอดเข้าไปที่ด้านล่างนะคะประตูก็จะปิดอัตโนมัติแบบนี้ได้เลยค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะเอมีวิธีการแนะนำนะคะฝาเปิดอาการเปิดปิดฝากระโปรงท้ายมาให้ลูกค้าชมนะคะก็คลิปหน้ามีอะไรต่อไปลูกค้าอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้เอขอแนะนำวิธีนะคะทริคดีๆนะคะแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางโชว์รูมเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ